สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงราศีแต่ละราศีประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไร ถ้ายังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับชาวราศีตุลย์หรือว่าลัคนาตุลย์ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ภาพรวมในครึ่งเดือนแรกนะคะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์และมีโชคเข้ามาค่ะ เรียกได้ว่าทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเราตัดสินใจคิดจะลงมือทำอะไร มักจะเข้าทางเรา ส่วนในครึ่งเดือนหลังนะคะ อารมณ์หรือว่าความคิดค่อนข้างที่จะตื้อๆหน่อยนะคะ อาจจะให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ที่สวิงนะคะ ในช่วงนี้ก็อย่าออกตัวหรือออกความคิดที่แรงเกินไปนะคะ เก็บตัวจะดีกว่านะคะ และให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้ด้วย ถัดมาในเรื่องของการงานนะคะ การงานภาพรวมจะมีโชคนะคะ คนรอบข้างเอ็นดูให้การช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่เห็นผลงาน และมีคนคอยสนับสนุนการงานของเราค่ะ ถัดมาในด้านของการเงิน มีโชคในด้านการเงินนะคะ อาจจะได้รับเงินมาจากคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner หรือถ้าสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ อาจจะได้รับเงินหรือว่าการช่วยเหลือจากแฟนก็ว่าได้ค่ะ ความรักนะคะ เรื่องสุดท้าย ความรักในเดือนนี้ถือว่าดี คนโสดมีเสน่ห์ คนมีแฟน แฟนจะดูแลให้โชค หรือว่า support เราเป็นอย่างดีค่ะ ส้มก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ